สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างเอ วันนี้มาทำแอร์นะครับ รถนิสสันนะฮะ นิสสันบิ๊กเอ็มตัวตัวเก่าเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ ตัวนี้ใช้แก๊สอยู่นะครับ อันนี้ที่ทำไปนะครับ คอมแอร์ตัวเดิม ของเก่าเป็นเป็นน้ำยา อาร์ สิบสอง นะครับ พอดีหาน้ำยา อาร์ สิบสอง ไม่ได้ก็เลย เลยต้องมาทำ ทำแอร์ เปลี่ยนเป็นน้ำน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ นะฮะ ตัวนี้ ก็ใช้ระบบเดิมครับ ไม่มีอะไร เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้ครับ ไดเออร์ เปลี่ยน แล้วก็ล้างแผงคอยเย็นข้างในนะฮะ ตัวนี้ก็เย็นปกตินะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ปล่อย ปล่อยน้ำยา อาร์ สิบสอง ออกแล้วแวคคัมออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะฮะ ก็ตัวนี้ก็เย็นปกติครับ ใส่น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ เข้าไป ก็เย็นปกตินะฮะ ตอนนี้คือไม่ได้ทำอะไรมากครับ ล้างแผงคอยเย็น แล้วก็แวคคัมระบบใหม่ แล้วก็เปลี่ยนไดเออร์ แล้วก็เติมน้ำยา หนึ่งสามสี่ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ใช้งานทุกวันครับ รถคันนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องแอร์ก็สอบถามได้นะครับ อ่า ช่างอยู่ราชบุรีครับ ใครที่อยู่ใกล้ราชบุรีก็ติดต่อมานะฮะ บริการถึงบ้านด้วยนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็มาบอกวิธีเฉยๆนะครับว่าถ้าหาไอ้ถ้าเป็นน้ำยา อาร์ สิบสอง แล้วมันหาไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งสามสี่ ก็คือแวคคัมระบบเก่าออกนะฮะ แล้วก็ล้างแผงคอยเย็น แล้วก็เปลี่ยนไดเออร์นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติครับ เย็นปกติ ช่างเอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาบอกความรู้ให้เพื่อนๆให้พี่ๆได้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปของผมนะครับ